ตัวยืนยันที่สุดคือบังหันคือ 4 มันว่างวดบังหัน
ครับ
งวดนี้ยืนยัน 8 ตัวเดียวบัดไผว่าบ่มาพ่อใหญ่ปรีชาก็ขันโสไว้กะขาด
ขันโสไว้กะขาด
โสไว้กะขาด
อย่าเจือบาดนี่
อย่าเจือบาดนี่
อย่าเจือ
เขาว่าดังๆ มันบ่มาดอก อันพ่อใหญ่นี่ว่านี่สุดยอดเลย เอา บาดนี้ ฟันธงให้อย่างละสามหางเด้อ คร่าวๆ ก็เด้อ เด้อ
ค่ะ
นี่คำพ่อปอกเลย
โอ้ แม่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น โอ้ย เสี่ยเหลิมเด้อ บอกคักบอกแน่เนาะ ไปถามลูกสาวเพิ่นเด้ พ่อ พ่อ ผมถืกเลขนำพ่อ 6 ล้านว่าจั่งซี้แหม บ้านเลขที่เสี่ยเหลิมอิหยังเนาะ บัดไปถามลูกสาวเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่นเนาะ อยู่หน้าธนาคาร อีหล่าเพิ่นน่ะ บอกพ่อเด้อ บ้านเลขที่ไส 343 น่ะพ่อเด้อ ห่วย
ครับ
ถ้าบอกแล้ว พ่ออยากได้เงินเนี่ย ไม่ติด 4 ไม่ได้เงิน วงให้ตัวเดียวคือ 4 เลย มาสิมา ครับ สองตัวเนาะ ดีตัว
พ่อเว้าไปก่อนเด้อ เว้าไป
ครับ ครับ
ไปก่อนพ่อ เดี๋ยวผมไปเอาไมค์ก่อน
เออ
ลุกจักเว้าไปเรื่อยๆ
ต้องเอาพื้นว่าเด่น 6 ดอก บ่มีจักตัว งวดนี้เขาสิด่ามันคัก บ่หลอนเลือดจะสร้างมันเถอะ แต่ว่าพ่อใหญ่ปรีชาเนี่ย มันบ่ธรรมดา ลูกเทวดา <laughs> บอกฮอดลายมือ หมอกันว่า มื้อนี้เจ้าสิเหยียบเงินล้าน เช้าหาลอตเตอรี่ได้สองใบ <laughs> อีนั่นมาพ้อบ่ได้ พ่อ พ่อ หนูก็มักอยู่ ให้หนูจักใบได้ มันมาขอแบ่งเอา มันบัก 59
แยกมาให้เอฟซีเบิ่งบาดนี้ ว่ามันเข้าถืกจังใดนั่น
บัก 59 บัก 43 นี่แหละ เอาเบิ่งคักๆ
ครับ
บัดนี้
เอาจับนิ่งๆ ให้พี่น้องได้เห็นว่า
อ้าว
พ่อปรีชาถืกหรือบ่ถืก
ถืกบ่ เบิ่งคักๆ บัด
พ่อปรีชาบ่ธรรมดาเด้อครับ
ครับ นั่นน่ะ เป๊งๆ เลยครับ ไม่ได้กลับเลยครับ <laughs> งวดนี้ 59 เต็มๆ แล้วก็ 43 เต็มๆ เลยครับ
เอาลงก่อนพ่อบาดนี้ เขาเจ้าเห็นแล้ว ลงก่อนคุยไปบาดนี้
บ่เคยฝันหานายกทวินตา นายกเหลิมจักเทื่อ มาฝันงวดมาหันทันเด้ มาหาเสียง เอาอันหมากไม้มาเต็มเข่งเนาะ
ครับ
ห้วย เสี่ยคือให้ผมหลายเถอะ เอารถหน้าบุญพยาดอกกล้วยมันเถอะนะ ผลให้เนาะ บาดนี้ก็มั่นใจว่าถืกนำผมตัวนี้เสี่ย มันก็ถืกกัน 3553 กับ 7337 เนี่ย บ่คักใจไปถามบ้านเลขที่กันนะ ไปถามบ้านเลขที่ก็
เงินนี่เดียวเลย
343 ล้วนแล้ว คักบ่
ครับ
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบก็ได้ 343 น่ะ
ครับ
โอ้ คือแม่นบ่เนาะพ่อเนาะ
ออกมาจากถามลูกสาวเพิ่นแล้วก็มาจับลอตเตอรี่อยู่หั่นโลด หน้าธนาคารโลด
ยับไปอีก
เพราะว่าบ้านทุ่มเสาอันมา อันพ่อ พ่อให้หนูจักใบแน่ หนูถืกนำพ่อแน่ มันเหลือตนเนาะ เอา คือเอาโลดนางซั่นล่ะว่า คันอยากได้นำพ่อเด้อ เลยให้มันใบหนึ่งก็ดี นึกว่าคิดพ้อแล้วเอาให้ไผน้อวะ นั่น
ลอตเตอรี่ถืกจักใบก่อ
ถืกสองใบ แต่ว่าเอาให้บ้านซุมเสาใบหนึ่ง
แน่ คือไปให้บ้านซุมเสา
มันขอเอา
แบ่ง บ่ เพิ่นขอแบ่ง
ขอแบ่งบ่ แล้วคือมันถืกแล้วค่อยเพิ่นขอเลยให้
แม่น
ขอให้ผมขอจักใบในสนอกันถืกแล้ว
ขอแน่สั่น ขอจักใบแน่พ่อ
ซื้อแล้วนะ เขามาเห็นน่ะ พ่อ พ่อ พ่อเนี่ย นี่ว่าพ่อใหญ่ปรีชาเนี่ย หวยดังบัด นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริงเนี่ย ให้หนูขอพ่อไป หนูมีโชคนำเด้อบัด
อ๋อ เพิ่นได้ขอแบ่งโชคนำ
ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อหล่าเด้อ เอาไปกระถืออีหลี บ้านจับแท่งมัน บ้านเปิดแท่ง บุ้ย แล้วมาคัก มันก็สินำทำหาอยู่ละบัดนี้ก็ได้
ให้เขาเจ้าใบหนึ่งบ่ครับ
แม่น
เขาเจ้าก็ได้โชคดีเนาะบัด
ได้โชคดี
เพิ่นอาศัยดวง
อาศัยดวงนั่น พ่อมันคนใจดำเนาะ พ่อก็เลยว่า เอาให้มันได้นำพ่อเนี่ย เห็นบ่ว่า
อันนี้
เอา
ยืมพ่อดิ
ต่องวดบาดนี้พ่อ ต่องวด
เอาต่องวดบัดเนี่ย
บ่มีแนวเขียน
เดี๋ยวเราให้เว้า เราเว้าซะก่อน
ต่องวดให้ วิ่งตัวเดียว วงให้พร้อม คือบางซีบางหันน่ะ
เอาวิ่งหยังพ่อ
8 ตัวเดียว
นี่
8 เม็ดเดียวครับ
8 เม็ดเดียวเลย
8 มา
เชื่อ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กัน 89 เอา
89
ครับ
วิ่งหยังก็พ่อเขียนวิ่งไหม
วิ่ง
8 วิ่ง 8
ครับ สิให้สองตัวก่อน อย่างละสามหาง
วิ่ง 8
ครับ
เอาบาดนี้จับคู่
จับคู่ 89
จับคู่
89
89
85
85
52
52
07 มัน ตัวที่สองมาเนี่ย
07
คือแตกซะไปจังซั่นเนาะบาดนี้
05
05
80 ให้เท่านี้ล่ะ
80
ครับ ให้อย่างละบนล่าง คือให้อย่างละสามหางเท่านี้
อันนี้บนล่างแม่นบ่
ครับ
พอ
ครับ
เด่น 8 แล้วคือมี 52 มี 07 มี 05 มันมาจังใด 52 กับ 07 05 นี่
มันศูนย์มากงวดนี้ ศูนย์ บอกเจ้ามือแล้ว คันเขามาติดศูนย์เจ้าอย่าขายเด้อ บอกตู้มีน่ะ
นี่
เพราะว่าเหลือตัวเล่าเนาะ
โอ้ เหลือตัวเจ้ามือบ่เดี๋ยวนี้
เล่าถือคน 20,000 กว่าพุ่นงวด <laughs> เหลือตัวเล่าอยู่
เอาให้เล่า เล่าเน้น 89
เออ เน้น 89 ส่วนงวดนี้ ออกวันศุกร์ วันศุกร์คือเอา
ออกวันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์
โอ้ งวดวันที่ 1 มีนานี่ออกวันศุกร์คือเก่าแม่นบ่พ่อ
ครับ วันศุกร์ มานี่ออก มันเป็นเดือนแรกหรือว่า เมื่อนี้ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 3 ไล่ไปอีก ฮอดวันที่ 1 มันสิเป็นข้างขึ้นข้างลงกัน เอาส่ำนี้ซะกันละ เอาใจพ่อ
ต่องวดให้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะ
น้ำจิ้มไปก่อน
เดี๋ยวพ่อสิจุดธูปแล้วสิคัดเน้นๆ มาฟันให้เนาะ
แม่นอยู่ แล้วไปพุ่นก็ได้บัด อยากไปเบิ่งคักเบิ่งธูปพร้อมโลด
ว่า
มื้อใดโทรไปคือกัน
ครับ
โทรไปหา ว่างบ่พ่อมื้อนี้ ว่างอยู่มาโลด ก็สิถ่าอยู่หั่นน่ะ
พ่อสิจุดมื้อใดพ่อ
ฮะ
จุดมื้อใด
วันพระบ่
วันพระติ
วันพระก็ได้ เอาวันสำคัญกัน
เคยจุดมื้อใดมันแม่นน่ะ
แม่นคือจุดวันพฤหัสนี่ล่ะ
เออ ก็บอกตรงๆ จังซั่นโลด
วันพฤหัสวันพุธมื้อนี่ล่ะแม่นอยู่บ่พลาดเนี่ยจะความฝันจะกันวันสิคำนวณมึงเขียนไว้จนว่าได้ซื้อสมุดใหม่เนาะหัวเนี่ย เนี่ยเอาคิดเบิ่งโลดเพีย
ตัวเลขให้เราโชว์บาดนี้ครับ
เขียนไว้จนได้ซื้อสมุดใหม่
เอาพ่อบาดนี้จับตัวเลขให้พี่น้อง FC เห็นเด้อ
ยับเข้ามาอีกนะพ่อ
ยับเข้ามาอีกสิใกล้ๆจักหน่อย
ครับครับตรวจ
แต่ว่าก็
สู้พ่อสู้ยับเข้ามาอีกอย่านั่งไกล
สาธุสาธุสาธุปังปังเฮงๆเด้อเพิ่นอ้าว
อยู่ห่างกับสัตว์แล้วล่ะ
สัตว์บ่
อยู่สัตว์อยู่สัตว์อยู่
ครับ
ต่องวดเด้อครับเด้อไม่เชื่ออย่าลบหลู่งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ แต่มันไปพลาดสามตัว <laughs> ไม่ต้องกลับเลยเลขผมน่ะ 43 อยู่ล่างอ่ะงวดนี้ก็ถึงสี่แล้วครับ
ซูมบ่ได้
ให้เป็นน้ำจิ้มเด้อครับเด้อนี่เด้อเอาให้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่นี่น้ำจิ้ม
ครับ ยังไม่ชัดเจนปล่อยต่องวดนะครับ
เดี๋ยวคน
หวยออกวันนี้ก็ปล่อยวันนี้เลย
จังคอยบ่มีคนมาว่าพ่อเอาเลขพื้นมาปล่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้เห็นชัดๆเลย ออกปุ๊บให้ปั๊บ
ให้ปั๊บเลยวิ่งสี่ก็มีสี่รถ
ค่ะ
วิ่งแปดงวดนี้ก็มีแปดรถขันโซ่ไว้ก็ขาดเด้อ
ขันโซ่ไว้ก็ขาด
สร้างมาขันรถขาดมาแปด
อีหยังก็พ่อ
โซ่สร้างมาขันไว้ก็ขาด
ขันโซมากกะขาดขันโซไว้กะขาด
ขาด ขาดแปดเนี่ย
โตได้เหรอพ่อ
แปด
ไหนครับ
จับคู่นี่พ่อเด่นตัวใด
กระเด็นนี่ละ 89 นี่ละ
อ่ะอีพ่อเอาลงก่อนพ่อ
ครับครับ
จ้ะสมราคาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สมราคาคุยอยู่
ไม่พลาด
พ่อขอวันนี้เด็ดๆนะพ่อว่าจังไดก็พ่อ
เด็ดเด็ดจี
จ้าที่พ่อว่า
เล่นแปดครั้งเลยแปดตัวเดียววงกลมไปพร้อม วิ่งแปดก็ได้รถเงินงวดนี่
เอาโซ
เสื้ออะไรก็ช่างคอยติดแปดงวดนี่
เอาโซล่ามใบเด้พ่อ
ขาดคือเอา
หือขาดโซมาเลยพ่อ
ครับ ตัวเด่นไทยเนี่ยคือ 78นะคือ 78มักอยู่ล่างเด้อ
ฮะ
เออ
คือ 78 บัดนี้ 78 ล่าง
อ้วน 89 วะ
เออ
เออ 89 ลงสาว
เว้าไปเว้ามา
89เนี่ยมักอยู่ล่างเด้อ
ครับ
แต่ว่ามันก็บ่เป็นเทวดาเออให้คิดเอาว่าเนาะ
เทวดาเดินดินซื่อ
เทวดาเป็นดินที่เขาเออเออมักอยู่ล่างแห้ง 89 เนี่ย
ๆค่ะ
เออ
เอาโซล่ามสร้างล่ามไว้อยู่บ่พ่อ
แปด 85 8ยังไม่นี่ละ
พอ
ฮะ
โซ่เส้นซ้ำใดกับพ่ออยู่น่ะ
บ่อยู่
ใส่ซ้ำใดล่องโซ่
โซ่สร้างรวด
โซ่สร้าง
เออ
ท่อแขนนี่
เออทอแขนขาดมาคือเขาคันได้เว้าแล้วว่ามันเปิดแท่ง
โอ้
เจ้าเสียเขาว่าเลขวิ่งข่อยพลาดจักงวดบ่
บ่
บ่พลาดจักงวด
แม่น
มองหันก็เขาว่าเด่นหกพ่อใหญ่ปรีชาให้เด่นสี่ตัวเดียววงให้พร้อม
เป๊ะ
เป๊ะ
ต้องงวดเนาะพ่อเนาะ
ต่องวด มาดีไข่เด่นแปดตัวเดียวบันไผบ่ว่าน้ำกระชังไม่เชื่ออย่าลบหลู่ให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ต่อหวยรัฐบาลหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
แปดหยังพ่อ
89 85
เน้นๆ เนาะสองคู่ไปก่อน
เน้นๆ คันศูนย์ก็ 05 กับ 07 08 เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า 08 บ่มาดอก มันสิออก 80 มันมา
เอา
เป็น
บ่อันนั้นบ่พ่อ
ฮะ
บ่มีเดิมพันบ่งวดนี่
บ่ เสียเงินไปแล้วก็แล้วไปเลย <laughs> ให้เขาซะ บ่เดิมพัน มันเป็นแนวทางคุยพวด สามตัวให้เต็มเป๊ะเลย
เอา ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผม
เอา โชคดี
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับเด้อ มันๆ กันนะครับผม
มัน
ทุกท่าน
ผมก็บอกแล้ว ได้อย่ายาม บ่ได้อย่าหลับ แม่นบ่
แม่น
เนี่ย
ครับ